หลังจากการรักษาพยาบาลผู้ป่วยจนพ้นภาวะวิกฤต ผู้ป่วยหลายท่านยังต้องการการดูแลฟื้นฟูเพื่อกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติ โรงพยาบาลสารภีบวรพัฒนา เป็นโรงพยาบาลที่ก่อตั้งขึ้นจากความร่วมมือระหว่างชุมชน วัด โรงพยาบาลสารภี รวมถึงหน่วยงานต่างๆ เช่น รพสต.เทศบาลตำบลชมพู และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ที่ร่วมกันผนึกกำลังในการดูแลสุขภาวะให้ประชาชนในพื้นที่ จึงได้ริเริ่มโครงการฟื้นฟูผู้ป่วยก่อนกลับบ้าน เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ในการดูแลผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง และลดภาระของครอบครัว
สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับใน UC Podcast สาระดีๆจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่โรงพยาบาลสารภีบวรพัฒนาอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับทำไมเรามาถึงที่นี่กันท่านผู้ชมทราบกันแล้วนะครับว่าในกลุ่มผู้ป่วยเป็นสโตรกนะครับเส้นเลือดตีบเส้นเลือดแตกในสมองบาดเจ็บไขสันหลังหรือว่ากระดูกสะโพกหักเนี่ย หลังจากที่รักษาพ้นระยะวิกฤตแล้วก็จะเป็นช่วงที่จะต้องรักษาในระยะฟื้นฟู การรักษาในระยะฟื้นฟูเนี่ยสำคัญมากๆเลยครับ เพราะว่าผู้ป่วยมีโอกาสกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับคนที่เป็นช่างตัดผมจะต้องใช้มือข้างขวาใช้ไม่ได้เราจะมีระยะเวลาที่เขาเรียกว่าระยะเวลาทองนะครับหรือ golden period ประมาณ6เดือนการฟื้นฟูส่วนหนึ่งก็จะใช้วิธีการทางกายภาพบำบัดเหมือนกับที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยนะครับตอนนี้ผมปวดไหล่แล้วก็ปวดคอมากเลยคุณนักกายภาพบำบัดเนี่ยกำลังฟื้นฟูให้ผมอยู่โดยใช้เครื่องหนึ่งนะฮะเขาเรียกเครื่อง PMS ซึ่งเครื่องนี้ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิครูบาน้อยนะครับเพื่อโรงพยาบาลสารภีบวรพัฒนาก็เป็นรูปแบบของการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนอย่างครบวงจรครับ
หลังจากที่ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาเมื่อพ้นจากภาวะวิกฤต คุณหมอจะให้ออกจากโรงพยาบาลไปเฝ้าระวังอาการต่อที่บ้านได้ แต่ผู้ป่วยยังคงต้องมีคนดูแลอยู่ตลอดเวลา การดูแลผู้ป่วยที่ต้องได้รับการฟื้นฟูและทำกายภาพบำบัดที่บ้าน เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องใช้ความรู้และความเข้าใจ เพื่อให้การฟื้นฟูเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยที่ต้องเดินทางมาทำกายภาพบำบัดที่หน่วยบริการ ถึงแม้สิทธิ์บัตรทอง 30 บาทนั้น ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แต่ก็ยังมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางจากบ้านมาโรงพยาบาล
ท่านผู้ชมครับการดูแลหลังการพ้นระยะวิกฤตของกลุ่มผู้ป่วย สมองไขสันหลังกระดูกสะโพกหักเนี่ยสำคัญอย่างที่ว่านะครับแต่ว่า หัวใจของมันก็คือว่า 1. ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด โดยทีมสหสาขาวิชาชีพนำโดยคุณหมอนะฮะนำโดยทีมนักกายภาพบำบัดนะฮะการจะดูแลแบบนี้ได้เนี่ยนะครับถ้าคนไข้อยู่ที่บ้านอาจจะได้รับการดูแลได้ไม่ครบวงจรนะครับแต่ที่โรงพยาบาล สารภีบวรพัฒนาเนี่ยเราจะเห็นว่ามีอุปกรณ์นะครับมีนักกายภาพบำบัดและมีทีมสหสาขาวิชาชีพที่ทำงานร่วมกัน ผู้ป่วยจะได้รับการดูแลนะครับอย่างเข้มข้นตลอดระยะเวลาทำให้ผู้ป่วยเนี่ยหายได้ไวฟื้นตัวได้ไวและกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติได้เร็วขึ้นครับ โมเดลฟื้นฟูก่อนกลับบ้านของโรงพยาบาลสารภีบวรพัฒนาเป็นต้นแบบนะครับของการจัดบริการ และก็เป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วน โดยเอาผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางนะครับผู้ป่วยก็จะได้รับการดูแลที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ฟื้นฟูให้ดีมากที่สุด ให้ร่างกายแข็งแรงที่สุด ก่อนที่จะกลับไปใช้ชีวิตที่บ้าน ได้ใกล้เคียงกับปกติมากที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ การดึงชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมเป็นหัวใจสำคัญของระบบสุขภาพนะครับ เราไม่สามารถที่จะทำงานคนเดียวได้ โรงพยาบาลสารภีบวรพัฒนาเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดี ในการที่จะดึงชุมชนไม่ว่าจะเป็นพระนะครับเป็นฆราวาสเป็นชุมชนที่อยู่รอบๆนะโดยเอาผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางเพราะว่าการทำกายภาพบำบัดเนี่ย เราทำที่โรงพยาบาลอย่างเดียวไม่ได้ จะต้องมีกลับไปฝึกด้วยตัวเองที่บ้านด้วยญาติก็มีส่วนสำคัญนะครับถ้าทั้งหมดเข้ามาดูแลผู้ป่วยร่วมกันเข้าใจกระบวนการก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการรักษาดีขึ้นนะครับโมเดลอย่างนี้ถ้าขยายไปทั่วประเทศได้ในอนาคตก็จะทำให้ผู้ป่วยที่พ้นภาวะวิกฤตจากการบาดเจ็บของสมอง ไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดแตกเส้นเลือดตีบนะครับบาดเจ็บไขสันหลัง หรือแม้แต่การกระดูกสะโพกหักเนี่ย นะครับสามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติได้ และนี่ก็เป็นบริการดีๆนะครับและก็เป็นสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ท่านที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับง่ายๆเลยนะครับโทรสายด่วนสปสช 1330 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับท่านที่สนใจเนื้อหาสาระดีๆอย่างนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีสาระดีๆอย่างนี้ มันจะเข้าไปถึงมือถือของท่านในเวลานั้นเลยครับ